เขาบอกว่าถ้าช่างเก่งเนี่ยแค่ซอยก็ กลับไปลูกค้าก็ไม่ต้องไป นั่งเข้าร้านทำผมบ่อยๆค่ะพอสระก็เป่าแห้งก็โอเค ใช่ไหมคะ
ค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบนั้น
แน่นอนใครๆก็อยากได้
ใครๆก็จะได้แบบนั้น
ใช่
นี่เป็นทรงนะครับ ทรงเสยนะ ทรงเสย ลูกค้าใส่แว็กไหม
ได้ค่ะใส่
ใส่สเปรย์ใส่แว็กได้ทุกอย่างนะ
ได้ ยังไม่เห็นห้องน้ำ
ก็เดี๋ยวให้ดู
ไม่ไม่เขียนนะไม่จริงจัง แต่บางครั้งก็จริงจังเหมือนกันนะเขียน
ตอนนี้ก็ให้ช่างอูเขาจัดทรงผมให้ลูกค้านะ กำลังขย่ำขยุ่มกำลังโกยๆไปนะครับ ตาก็มองไปที่กระจก เมื่อไรจะเสร็จไม่รู้ ขยี้ขย่ำดึงอยู่นั่นนะ
ลูกค้ามาใกล้ก็ดึงนานๆหน่อย
ดึงนานๆหน่อยทำพิถีพิถันหรือว่าคุณทำ
ใช่ทำแรงทำแรงไม่ได้ค่ะลูกค้าเจ็บ
ทำเอาแพงนะ อืมเหรอ
อันนี้ศีรษะลูกค้าอยู่บนที่สูงที่สุด เอาเบาๆสเปรย์ไหมคะ
ใช้คุม
ผมจะไปหาสเปรย์มาฉีดลูกค้าแล้ว น้ำมันนี่เราเปิดเปิดขึ้นไปเลยไม่ได้เหรอเปิดเป็น
หลับตานิดนึง ไม่เปิดไม่เปิดลูกค้าจะ
ให้เปิดให้เห็นหัวเหม่งเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็โอเคแล้ว ไม่ชอบทำกระบัง
อ๋อชอบตีกระบัง
ไม่ชอบตี
ชอบเห็นหวานหวาน
อ๋อไม่ชอบตีกระบัง
ไม่ชอบตีกระบัง
จับอยู่นั่นนะครับ
มันไม่เป็นรอยแยกไงคะ
เมื่อเราจะเสร็จสักทีครับ
อืม จับไม่ได้หรอกค่ะ
เสียชื่อ
ใช่ลูกค้ามา
ไม่ชื่อชื่อคุณเสียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
พูดไป ลูกค้าไม่ต้องการเทนะคะก็ต้องยกให้มัน
อยากจะได้ผมทรงนี้นะครับอยากจะตัดผมทรงนี้จองคิวเข้ามาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะร้านกำเนิดซาลอนช่างใหญ่ครับสวัสดีครับ
แม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรักมือบอดยอด มีสิ่งพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องกินยืมเงินทองมส ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัด